สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Barbie Pink Topia พื้นที่ของคนรักบาร์บี้นะคะ ช่วงนี้สารภาพเลยค่ะว่าเรากำลังกลับมาอินกับเกมบาร์บี้เก่าๆเป็นพิเศษ จนเหมือนจะเป็นช่อง cast เกมไปแล้วไหมเนี่ย แต่เห็นข่าวสารสำคัญแบบนี้นะคะ อดไม่ได้จริงๆค่ะ ที่จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ไม่รู้ว่ามีใครเห็น teaser เกมนี้กันบ้างหรือยังนะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อประมาณช่วงปลายๆเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ทาง Official ได้มีการเปิดเผยโปรเจกต์เกมใหม่ของบาร์บี้ที่เขาจะปล่อยในปีนี้นะคะ เรียกว่ากลับมาในรอบครึ่งทศวรรษเลยนะ เพราะเกมล่าสุดของบาร์บี้จะเป็นเกมภาค Dream House Adventure นะคะ ซึ่งเขาออกวางจำหน่ายในช่วงปี 2018 ค่ะ โดยสำหรับโปรเจกต์เกมใหม่ล่าสุดของบาร์บี้ในปี 2024 นี้นะคะ เขาจะใช้ชื่อว่า Barbie Project Friendship ค่ะ ซึ่งทำออกมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 65 ปีของบาร์บี้นั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อเรื่องหลักของตัวเกมนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของบาร์บี้มาริบูและบาร์บี้บรุกลินค่ะ ซึ่งก็จะมีภารกิจที่เราจะต้องทำการฟื้นฟู Community Center นะคะ หรือศูนย์ชุมชนที่มีชื่อว่า Malibu Wave นะคะ ที่มีความทรุดโทรมให้กลับมาสวยงามอีกครั้งค่ะ โดยเราจะได้รับความช่วยเหลือและความร่วมมือจากเพื่อนๆนะคะ รวมไปถึงครอบครัวของบาร์บี้ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้ทำร่วมกันนะคะ โดยหลังจากที่เราเล่นมินิเกมแล้วนะคะ ก็จะได้คะแนนมาค่ะ ให้เรานำคะแนนนี้นะคะ มาใช้ซื้อของเพื่อปรับปรุงสถานที่ต่างๆ ในชุมชนมาริบูให้กลับมาสวยงามค่ะ เรายังจะได้สำรวจพื้นที่ใหม่ๆในมาริบูด้วยนะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแค่สปอยเรียกน้ำย่อยนะคะ คาดว่าตัวเกมคงมีอะไรให้เราทำอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ดูๆแล้วนะคะ ก็ให้กลิ่นอายของเกม The Sims เล็กๆอยู่นะคะ แฟนๆบาร์บี้คนไหนชื่นชอบหรือเป็นแฟนเกม The Sims บ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ เห็นไหมมันจะมีการดีไซน์ตกแต่งเมืองสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนด้วยนะ แล้วตัวเกมนะคะก็ยังมีการเพิ่มโหมด Co-op สำหรับใช้เล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ที่เกมบาร์บี้มีการปรับให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันนะคะ หรือถ้าใครเป็นสาย solo player ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าก็สามารถเล่นแบบคนเดียวได้เช่นกันค่ะ อีกทั้งการพากย์เสียงของ character ต่างๆในเกมนะคะ ก็จะใช้เสียงแบบเดียวกับเสียง Original Soundtrack ตามในซีรีส์เลยค่ะ โดยตัวเกมจะมีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ 25 ตุลาคมนี้นะคะ ก็เรียกว่าอีกไม่กี่เดือนแล้วเนาะ โดยเขาจะวางขายผ่านเว็บ Steam ค่ะ และ Microsoft Store ซึ่งตัวเกมนี้นะคะ จะเล่นได้กับหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series แล้วก็มีในเวอร์ชัน PC ด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ครั้งสำคัญสำหรับแฟนๆบาร์บี้ที่ชื่นชอบในเกมบาร์บี้กันเลยนะคะ แล้วมันก็ช่างพอดีกับช่วงนี้ที่เรากำลังอินกับการกลับมาเล่นเกมบาร์บี้เก่าๆในครั้งพอดีเป๊ะ เลยรู้สึกตื่นเต้นเข้าใหญ่จะต้องทำคลิปนี้ออกมาก่อนนะคะ แทบจะรอไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเกมวางขายเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบเอามาเล่นแล้วก็ทำคลิปมาให้ชมกันเลยนะคะ หรือว่าใครมี plan จะเล่นเกมเหมือนกันไหมคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะเผื่อมาเล่นด้วยกัน ถ้าถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ